ลองตั้งใจฟังดีๆนะ อีกสักพักจะได้ยินเสียง จาก Neta V คันนี้ เป็นเสียงเหมือน หอนนะเหมือนแตรแบบเบาๆนะสั้นๆ ลองปรับอุณหภูมิแอร์ดู ได้ยินแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ นี่คือเสียงที่มาเป็นระยะระยะหลังจากที่ผมเอารถ Neta V คันนี้เนี่ย ไปล้าง นะซึ่งผมได้ย้ำถามพนักงานแล้วว่าเคยล้าง Neta V หรือเปล่าเขาก็บอกเคยล้าง ผมขอบอกเลยนะว่าผมไม่ได้โทษร้านล้างรถนะแต่หลังจากล้างเสร็จในวันนั้น ก็จะมีเสียงอย่างเงี้ย เหมือนที่ได้ยินเมื่อกี้มาเป็นระยะระยะ ทั้งกลางวันและกลางคืน นะทั้งตอนที่จอดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยหรือว่าขับไปก็ตาม ซึ่งเสียงเนี่ยมัน เหมือนกับจะมาค่อนมาทางขวานิดนึงแต่อยู่ภายนอกรถ ไอ้ตอนแรกเนี่ย คิดว่าเป็นเสียงเบรก แต่ไม่ใช่เพราะว่ารถจอดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยก็มีเสียงเหมือนกัน เลยโทรถามที่ศูนย์ศูนย์บอกว่าอาจจะเป็นที่พัดลม ซึ่งมีอยู่สองอัน ทั้งพัดลมระบายอากาศแล้วก็พัดลมที่ใช้ระบายความร้อนของแบตเตอรี่ นะซึ่งผมยังไม่มีเวลาเอาไปเข้าศูนย์นะแต่ผมบอก นะผมมาแชร์ให้ดูว่าเนี่ย ถ้าใครเจอปัญหาแบบเนี้ยแล้ว รู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไรก็ ก็สามารถแชร์นะบอกกันในกลุ่มได้เพื่อให้ แต่ละคนเนี่ยได้ไปป้องกัน นะหรือว่าแก้ไข อ่าได้ยินไหมวืด นี่แหละเสียงอย่างนี้เลยนะซึ่งตอนนี้นี่ถือว่าถี่ค่อนข้างถี่มากหน่อย แล้วก็ที่สังเกตดูเนี่ยถ้าอากาศ เย็นเนี่ย เสียงจะถี่ มากกว่าปกติอย่างตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นะ มันจะมีเสียงอย่างเงี้ย ถี่มากกว่าตอนที่ สามสิบ กว่าองศา แต่เมื่อวานนี่นะ เมื่อวานนี้ประมาณ สามสิบ องศาในตอนกลางคืนตอนขับอยู่ก็ไม่มีเสียงนะ อืม คือมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ ผมก็ภาวนาว่าอย่าให้มันเป็นอะไรหนักหนาสาหัสเลยแล้วกัน เนาะซึ่งก็คิดว่าคงไม่เป็นมากมายหรอกอย่างมากก็อาจจะเป็น น้ำไปค้างอยู่ที่แถวพัดลมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะยังไม่เคยเจอเคสนี้มาก่อน เลยเอามา แชร์กันเนาะเผื่อใครเจอ โอเคนะ เสียงแบบเมื่อกี้แหละ วืดวืดวืดเหมือนแตร แล้วเดี๋ยวมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะ แชร์ให้ดูอีกที เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ